สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้มาแปลกๆ <laughs> วันนี้ มาคุยกับนักเรียนนะครับ เพราะว่า จะเปิดเทอมแล้วนะครับ จะเปิดเทอมต้นแล้วของปีการศึกษาใหม่นี้เปิดใกล้จะเปิดแล้วนะครับ เปิดกลางเดือนมิถุนายนนี้ก็คงเปิดแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้บางที่บางแห่งก็คงมีการเรียนอยู่การเริ่มแล้วเหมือนกันนะครับ คงมีการเตรียมตัวอะไรหลายๆอย่างแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เลยอยากจะคุยกับนักเรียนนะครับเป็นรายโรงเรียนนะครับ ที่ใช้หนังสือเรียนภาษาอังกฤษ ในเล่มที่ต่างๆกันนะครับ จะแนะนำนะครับ มาวันนี้เพื่อมาแนะนำหนังสือเรียนนะครับ นักเรียนครับ มาแนะนำหนังสือเรียน ซึ่งตรงกับนักเรียนหรือไม่ตรงก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในระดับชั้นที่นักเรียนเรียนก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็ จะมาแนะนำให้รู้วิธีการเรียนทั้งเรียนทั้งในห้องเรียนนะครับ ทั้งเรียนทั้ง ออนไลน์นะครับ เพราะว่า ตัวครูเองครูยังไม่แน่ใจว่า หลายๆโรงอาจจะต้องมีการเรียนออนไลน์ด้วยหรือเปล่านะครับ มีการเรียนออนไลน์ด้วยหรือเปล่า นะครับ ทั้งตกลงจะ อาจจะเป็น onsite คือไปเรียนที่โรงเรียนนะครับ หรือว่าอาจการเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่ง เรียนอยู่ที่บ้าน จะเรียนทางไหนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดนักเรียน ฟังครูให้จบเนี่ย ถ้าเกิดคุณครูมาเข้ามาฟังอยู่ตอนนี้ด้วยเนี่ย ถ้าเกิดมาฟังอาจารย์ธวัฒน์ พูดแนะนำให้จบเนี่ยนะครับ ก็จะรู้ว่าจะเรียน onsite หรือออนไลน์ โดยถ้าเกิดว่ามี ผมเป็นครูผู้ช่วยนะ <laughs> เป็นครูผู้ช่วยนะครับ ในการสอนภาษาอังกฤษให้ สำหรับครูเนี่ยนะครับสำหรับนักเรียนทุกคนเนี่ย นักเรียนก็จะได้ความรู้แน่นอนนะครับ ได้ความรู้ในระดับที่เหมือนกับการเรียนในห้องนะครับ เหมือนการเรียนในห้อง นะครับ เราจะ เพียงแต่ทำตามคำแนะนำนะครับทำตามคำแนะนำให้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ มีหนังสือหลายเล่ม แนะนำไว้ก่อนนะครับ ว่ามีหนังสือหลายเล่ม นะครับ ที่ผมทำไว้ในระดับที่ตั้งแต่ระดับชั้นม.ต้นนะครับ ก็คือม.1 ถึงม.3 นะครับ หรือระดับชั้นม.ปลายก็คือม.4 ถึงม.6 นะครับ ซึ่งผมทำไว้ครบหมดเลยนะครับทำไว้ครบทุกบทเลยนะทำนี้หมายถึงว่าการอธิบายจริงๆนะครับ การอธิบายเนื้อเรื่องนะครับ การอธิบายไวยากรณ์นะครับ การอธิบาย ศัพท์ต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการ เอามาใช้เสริมนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือนักเรียนจะสามารถเรียนรู้ได้อย่าง เต็มที่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือ onsite นะครับคุณครูถ้าเกิดว่าเอามาใช้เพื่อการ เรียน การเรียนเสริมการเรียนนะครับก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูคือคุณครูแทบไม่ต้องอธิบายซ้ำนะครับหรืออยากจะสรุปซ้ำให้ก็ยังได้นะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนะครับถ้าเกิดอาจจะถามแค่ว่ามีใครสงสัยนะตรงไหนอยากอธิบายอะไรเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนที่ดูมาแล้วนะครับวิธีการก็จะง่ายขึ้นมีผมเป็นครูผู้ช่วยในการสอนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม อธิบายเป็นเล่มๆไปนะครับเป็นเล่มๆแนะนำเป็นเล่มๆไปนะครับแนะนำเล่มหนึ่งก็ได้ในทุกระดับชั้นนะครับอาจจะเป็นม.ต้นม.1 2 3 หรือม.ปลายม.4 5 6 หรือได้ม.1 ถึงม.6 เลยในบางเล่มนะครับ บอกให้รู้ก่อนว่าการทำ คลิปชุดนี้ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการขายหนังสือ การทำคลิปชุดนี้ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการที่จะไป แทรกแซง การค้าหรือแทรกแซง กฎหมายลิขสิทธิ์นะครับของ เจ้าของไอ้หนังสือนะครับผมเข้ามาเพื่อเสริมหนังสือเล่มนั้นๆซึ่งได้ทำการสอนจริงแล้วก็เอาวิธีสอนมาแนะนำเท่านั้นเอง นะเอาวิธีสอนมาแนะนำนะครับมาแนะนำเพื่อช่วยครู ผมไม่มีหน้าที่ในการขายหนังสือ หรือว่ามาทำให้หนังสือของแต่ละโรงพิมพ์หรือแต่ละตัวแทนจำหน่ายขายได้มากขึ้นหรือน้อยลง แต่ผมอนุญาตให้ตัวแทนขายหนังสือสามารถใช้วิดีโอของผมนี้ไปเพื่อในการ โฆษณาได้โฆษณาว่ามีผมในการทำคลิปเพื่อช่วยในการสอนนะครับซึ่งจะมากกว่าที่ ตัวแทนขายได้ติดต่อกับโรงเรียนได้ไปติดต่อในโรงเรียนเพื่อขายหนังสือเล่มนั้นๆแล้วก็ให้วัสดุอุปกรณ์ไว้นะครับ วัสดุอุปกรณ์ในการเรียนการสอนซึ่งต่อไปนี้อาจจะต้องใช้โดยครูในห้องนะครับใช้โดยครูในห้องซึ่งอาจจะใช้หรืออาจจะไม่ใช้ นะครับอยู่ที่ความพร้อมของแต่ละครูแต่ละท่านหรือสถานที่แต่ละที่นะครับหรือว่า สถานโรงเรียนแต่ละโรงด้วยเหมือนกันนะครับทุกอย่างอยู่ที่ความพร้อมหมดเลยแต่สำหรับผมเนี่ย วัสดุอุปกรณ์ที่ผู้แทนเอามาขายหนังสือแล้วแจกไว้ให้ในโรงเรียนเนี่ยซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยผมอาจจะได้มา ในขณะที่ผมยัง ตอนเป็นครูสอนอยู่นะครับหรือผมอาจจะขวนขวายหาจากอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งอาจจะได้มาจากประเทศไทยหรือประเทศอื่นนะครับซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันระหว่าง ผู้ที่มา เป็นตัวแทนขายในของหนังสือในแต่ละที่นะครับก็บอกให้ทราบบอกคุณครูให้ทราบกันว่าของผมอาจจะกว้างขวางกว่านะครับกว้างขวางกว่าที่จะรับมาจาก ตัวแทนขายของหนังสือเล่มนั้นๆเมื่อเข้าไปติดต่อในโรงเรียนเท่านั้นนะครับก็ขอแนะนำเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเริ่ม แนะนำหนังสือแต่ละเล่มว่าข้างในมีอะไรมั่งนะครับมีอะไรมั่งและผมมีอะไรบ้างนะครับในการเรียนนะครับถ้าเกิดว่าใช้แล้วเอาไปใช้ในการสอนแล้วจะได้ประโยชน์ขนาดไหน โอเคนะครับคงแยกทีละเล่มนะครับคงเริ่มทีละเล่มครับ โอเคครับ ครูจะมาแนะนำหนังสือเรียนภาษาอังกฤษที่ชื่อ Spark นะครับ Spark เป็นคลิปการ เรียนด้วย หนังสือชื่อ Spark S P A R K นะครับถ้าเกิดว่านักเรียน เรียนด้วยเรียนภาษาอังกฤษด้วยหนังสือชื่อ Spark ลอง ดูคลิปนี้ต่อนะครับเพื่อที่ว่า จะได้เกิดประโยชน์นะครับลองมาดูครับก่อนที่จะเข้า สู่หนังสือ Spark นั้นครูต้องแนะนำช่อง YouTube ของครูก่อนนะครับชื่อ Suwat Jampian นะครับสุวัฒน์นะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษเลยนะครับเขียนอย่างนี้ครับ นะครับอันนี้ครับเป็นชื่อช่องนะครับถ้าเกิดว่านักเรียน search หาด้วยชื่อช่องปุ๊บ นักเรียนก็จะเจอช่องของครูอย่างนี้นะครับอย่างนี้และถ้าเกิดว่า เปิดเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นวิดีโอมากมายนะครับมากมายซึ่งมีหลายเรื่องนะครับ ทั้งการสอนในหนังสือเล่มต่างๆวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นต่างๆนะครับอาจจะเป็นการค้าขายหรือว่ากิจกรรมบางอย่างซึ่งครูทำนะครับมีการแนะนำสินค้าบางตัวอันนี้ก็ ทุกอย่างจะรวมอยู่ในนี้หมดนะครับ ก็ นักเรียน ก็จะ เจอทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเกิดว่านักเรียน สนใจในการเรียนภาษาอังกฤษด้วยครูโดยหนังสือที่ชื่อ Spark แล้วถ้าเกิดนักเรียนเข้ามานะครับวิธีการก็คือนักเรียนเข้า YouTube นะครับเข้า YouTube แล้ว ถ้าเกิดนักเรียนหาคำว่า Spark S P A R K นะครับ แล้วกด Enter ดู นักเรียนก็จะได้ทุกอย่างที่เป็น Spark นะครับ เป็น Spark มีคำว่า Spark อยู่ด้วยนะครับ นอกจากหนังสือเรียนแล้วก็จะเป็นกิจกรรมอื่นเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ หนังสือเรียน <laughs> กิจกรรมที่เราต้องสนใจอยู่นะครับ เรามาดูต่อนะครับ ถ้าเกิด Spark นี่จะเป็นมี Spark 1-2-3 นะครับ จะมีแบบฝึกหัดด้วย ถ้าเกิดนักเรียนใส่ Spark 1 ไปนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือเรียนภาษาอังกฤษสำหรับชั้นม.1 ลองค้นหาดูตอนนี้นักเรียนก็จะได้แคบขึ้นนะครับ ก็คือจะได้ เนื้อ เป็นภาษาอังกฤษละนะครับ เป็นภาษาอังกฤษที่ชื่อ Spark ละนะครับ ถ้ามีเลข1ปนไปด้วยนะครับ ก็จะได้ อะไรล่ะ เจอในสิ่งที่เรียนสนใจมากขึ้นนะครับ จะเป็นอันนี้ Spark 1 ก็เป็นภาษาอังกฤษสำหรับม.1 ใช่ไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือนักเรียนจะได้ของคุณครูคนอื่นด้วยนะครับ ของคนอื่นที่เขาใช้ทำสอนไว้ด้วยนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าอาจารย์ท่านอื่นก็ทำสอนไปด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดนักเรียน อยากดูเพื่อทบทวน อยากดูเพื่อเริ่มต้น นักเรียนก็จะเกิดประโยชน์สำหรับตนเองนะครับ แต่ถ้าเกิดนักเรียนจะดูสำหรับของครูเนี่ย นักเรียนก็ สมมติเป็นนักเรียนม.1 นะครับ ก็ใส่ Spark 1 ถ้าเป็นนักเรียนม.2 ก็ใส่ Spark 2 นะครับ ถ้าเป็นนักเรียนม.3 ก็ใส่ Spark 3 และถ้าอยากดูของเฉพาะของครูก็ใส่ชื่อช่องครับ Suwat Jampian ใส่ลงไป อันนี้จะเป็น Spark 1สำหรับนักเรียนม.1 นะครับ แล้วก็ช่องของครู ก็จะแคบเข้ามานะครับ จะแคบเข้ามาก็ จะเห็นเฉพาะช่องของครูก็คือ จะเป็นคลิป YouTube ที่ครูทำไว้สำหรับคนที่เรียนด้วยหนังสือ Spark สำหรับนักเรียนชั้นม.1 นะครับ ก็จะเห็นมากขึ้น เฉพาะเจาะจงลงไปนะครับ ถ้าเป็นนักเรียนชั้นม.2 ก็เป็นนักเรียนใส่คำว่า Spark 2 นะครับ ถ้าเป็นนักเรียนชั้นม.3 ก็ใส่คำว่า Spark 3 แล้วตามด้วยชื่อครู นะครับ นักเรียนก็จะได้ คลิป ทุกบท ที่เรียน ด้วยหนังสือภาษาอังกฤษชื่อ Spark นะครับ ทุกบทเลยนะครับ ทุกบทนักเรียนสามารถใช้ได้ทั้งปีเลยนะครับ ทั้งปีการศึกษานะครับ ถ้าเกิดนักเรียนเรียนอยู่โรงเรียนเดิมและใช้หนังสือเล่มนี้ นักเรียนก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้ง3ระดับชั้นเลยนะครับ ก็จะเกิดประโยชน์สำหรับนักเรียน ในการเตรียมตัวเรียนนะครับ ใช้ในการสรุปบทเรียนก็ได้หลังจากที่เรียน จากที่โรงเรียนมานะครับ ก็มาดูเพิ่มเติมเป็นการสรุปก็ได้ เพื่อที่จะทำให้นักเรียน มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ โดยมีครูเป็นครู ช่วยในการสอนเสริมให้ถึงบ้านนะครับสอนเสริมให้ถึงบ้านนะครับ สำหรับคุณครูแล้วถ้าเกิดว่าใช้หนังสือเล่มนี้สอนอยู่นะครับในระดับชั้นม.1 หรือม.2 หรือม.3 ก็แล้วแต่นะมีครบให้นะครับ หนังสือเล่มนี้นอกจากหนังสือนอกจากแบบฝึกหัดแล้วยังมีสื่ออื่นประกอบด้วยนะครับผมก็ทำใช้ในการสอนเอามาใช้ในการสอนเหมือนกันนะครับก็เสริมเข้าไปข้างใน นะครับเสริมเข้าไปข้างใน เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูไม่ต้องแบกวัสดุอุปกรณ์ไม่ต้องเดินไปในการเรียนในแต่ละห้องให้ลำบากนะครับ ลองใช้ดูนะครับลองใช้ดูจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับการเรียนคุณครูก็สามารถที่จะเอาเวลาที่เหลือไปพัฒนาการ ไปพัฒนางานพัฒนาการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้นนะครับโดยมีผมเป็นครูผู้ช่วย <laughs> โดยมีผมเป็นครูผู้ช่วยซึ่งจะช่วยได้ทั้งปีนะครับทั้งปีเลยทีเดียว นะครับสำหรับเรียนที่นักเรียนที่เรียน หนังสือ Spark เขาไม่ต้องให้ผู้ปกครอง ไปเรียนพิเศษที่ไหนเลยนะครับ มาจนถึงบ้านแล้วนะครับก็ ประหยัดผู้ปกครองไปได้อีกทางหนึ่ง และยิ่งตอนนี้มีการเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับเป็นส่วนใหญ่แล้วก็นักเรียนสามารถที่จะใช้ คลิปอันนี้ในการเรียนทำความเข้าใจได้เลยครับเพราะว่าเป็นการสอนจริงในห้องของครูนะครับและเสร็จแล้วครูก็เอามา ลงไว้ใน YouTube นะครับ ก็จะเกิดประโยชน์สำหรับนักเรียนแน่นอนนะครับไม่ต้องเดินทางอะไรให้ลำบากลำบนนะครับ ก็มาเชิญชวนชักชวนให้ใช้คลิป YouTube ที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยหนังสือ Spark ครับซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่าน อย่าลืมใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ โอเคครับการแนะนำหนังสือเล่มนี้ก็คงมีอยู่เท่านี้นะครับในกิจกรรมการสอนวัสดุในการสอนต่างๆที่ผมมีนะครับก็แนะนำให้รู้จักแล้วนะครับคิดว่าถ้าเกิดคุณครูสนใจใช้หนังสือเล่มนั้นๆในการสอนอยู่แล้วแล้วมาใช้ กิจกรรมที่ผมสอนแล้วก็เอาขึ้น ทำเป็น YouTube เป็นคลิปไว้ในแต่ละบทในแต่ละเนื้อเรื่องเนี่ยคุณครูก็คงสามารถจะไปใช้เสริมในห้องเรียนได้ ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูผู้สอนทุกท่านนะครับ ในการเตรียมตัวหรือในการทบทวนนะครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนทุกคนที่อาจจะใช้ในการเรียนจริงหรืออาจจะใช้ในการเรียนเสริมหรืออาจจะใช้ในการทบทวนเนื้อหาก็แล้วแต่นะครับครูหวังว่า คลิปที่แนะนำหนังสือเล่มนี้ คงเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียน มากยิ่งขึ้นถ้าเกิดนักเรียนสามารถนำไปใช้จริง ในชีวิตในการเรียน ในห้องนะครับซึ่งวิธีการโดยสรุปขอสรุปว่าก็คือเพียงแต่เข้า YouTube นะครับเข้า YouTube เสร็จแล้ว search ด้วย ชื่อหนังสือของนักเรียนนะครับชื่อหนังสือก่อนนะครับชื่อหนังสือระดับชั้นนะครับบทเรียนบทที่นะครับ unit ที่อาจจะมีชื่อบทก็ได้นะครับหรือ ว่าบทที่ก็ได้นะครับแล้วตามด้วยชื่อ ช่องที่ผมทำไว้นะครับก็คือ ช่อง YouTube ที่ผมใช้จะเป็น Suwat Jampian นะครับจะเป็นชื่อเหมือนกับชื่อช่องนะครับเป็นภาษาอังกฤษก็ได้หรืออาจจะใช้คำว่าครูสุวัฒน์ ก็อาจจะมีหรือไม่มีครบก็แล้วแต่นะครับว่ามันมานานขนาดไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นชื่อช่องที่เป็นภาษาอังกฤษชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษเนี่ยมีแน่นอนนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ในการแนะนำหนังสือและสามารถที่จะ ชวนคุณครูชวนนักเรียนชวนผู้ปกครองให้เข้าไปติดตามเพื่อ ใช้ในการเรียนการสอนของนักเรียนในระดับการเรียนภาษาอังกฤษในระดับชั้น ที่นักเรียน กำลังเรียนอยู่นะครับหวังว่าคลิปแนะนำหนังสือเรียน ชุดนี้คงมีประโยชน์สำหรับนักเรียนสำหรับครูและสำหรับผู้ปกครองนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับคลิปหน้าแล้วก็คลิปในคลิปการสอนของแต่ละเล่ม โอเคนะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับเพื่อที่ว่า เมื่อมีการทำคลิปชุดใหม่ๆเกิดขึ้นนักเรียนผู้ปกครองหรือคุณครูจะได้ทราบเป็นคนแรกนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับกด Join ให้ด้วยนะครับสามารถที่จะช่วยเหลือ นะครับ ในการพัฒนาช่องในการกด Join นะครับผู้ปกครองสามารถที่จะสามารถใช้ ปุ่มนั้นในการ ช่วยเหลือผมได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ Please.